สำหรับคอกาแฟทุกคนนะคะแนะนำนะคะรีบไปหาซื้อตัวนี้มาเลยนะคะอินกาแฟเพราะว่าในหนึ่งซองเนี่ย60แคลเท่านั้นเองนะคะเราก็เวลาคือเราอยากทานกาแฟระหว่างวันหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยชงได้ทั้งร้อนและเย็นเลยนะคะทำไม In Coffee ถึงช่วยให้เราควบคุมน้ำหนักได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ย เวลามีน้ําหนักตัวเกินนะคะมันก็เกิดจาก3มอย่างหลักๆแหละอย่างแรกเรากินเยอะนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมีส่วนผสมที่ช่วยให้เราไม่อยากทานจุกจิบด้วยนะคะอย่างที่2ก็คือไขมันที่เวลาเราทานข้าวเข้าไปเนี่ยคือคนเราจะไม่กินข้าวเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะนะคะแต่ว่าพอกินเข้าไปปุ๊บแล้วบางทีมันเผาผัานได้น้อยกว่าที่กินเข้าไปเนี่ยมันก็เลยทําให้ไปสะสมเพราะฉะนั้นในนี้จะมีส่วนผสมที่ช่วยให้ร่างกายเราปรับระบระบเผาผัานได้ดีขึ้นด้วยนะคะ อย่างที่3ก็คือไขมันเดิมที่มีมาแต่น้ต่ลลแล้วก็มันเอาไม่ออกสัทีนะคะในนี้ก็จะมีส่วนผสมที่ช่วยเผาไขมันเก่าของเราทั้งที่อยู่ตามแขนขาร่างกายแล้วก็ที่อยู่ในภายในก็คือในตับด้วยนะคะในนี้มีตัวช่วยเห็นซองเล็กๆแบบนี้แต่พลังมหาศาลหาจาจย์จริงๆรีบไปหามาติดตัวไว้นะจ๊ะ